ครับปรากฏว่าไฟตรงนี้มันหายไปนะครับ ตรงนี้มันคุมด้วย ไอ้เนี่ย Zener นะไอ้ Zener ตัวนี้คุมไฟอยู่นะครับ IR 905เนี่ย คุมไฟทรานซิสเตอร์นี้ด้วย ลองถอดมาดูนะครับ หล่นไปแล้วมั้ง เบอร์แล้วนะ BD 3329นะครับ ไฟมันแค่ 0.3 ทรานซิสเตอร์มันต้องทำงานที่ 0.6 โวลต์นะครับ โอเคว่าตัวนี้ ช็อตหรือเปล่านะ ถอดออกมาวัดนะครับไม่ชัวร์ ในวงจรไม่ชัวร์ CE วัด 10K นะครับวัดรั่วเลยแล้วกัน โอเคครับนี่นะครับรั่วนะครับ ทรานซิสเตอร์รั่วนะครับ Zener ไม่เกี่ยวทรานซิสเตอร์นะครับ ตรงตำแหน่ง Q902 นะครับรั่วอยู่ ทำให้ไฟชุดนี้มันตกมันหายไปคุมกระแสไฟไม่ได้นะครับ ไฟที่มา bias ขา base เนี่ย นี่ต้องถอดอะไรถอดห่อเอาเล็กเอาออกกันนะครับ regulator เอาออกกัน ทำแรงไฟให้มันได้มากกว่า 0.3 นะครับ ตอนนี้มันทำงานไม่ได้นะ on ไม่ได้ ไฟค้างตลอดนะฮะ ทรานซิสเตอร์ทำงานได้ต้อง 0.6 นะครับ 0.6 โวลต์ขึ้นไป ทำไฟให้ได้ก่อนแล้วค่อยใส่ กันพลาดนะครับเดี๋ยวช็อตตูม กันเล็กเอาช็อตนะครับ ถอดแล้วกัน โอเค นี่นะครับ ลอยไปกัน ตอนนี้ตัว D95 นี่ด้วย เราต้อง ลอยวัดนะครับบางทีวัดในวงจรมันไม่เสีย เจอแล้วนะรั่วในตัว ตรงนี้ ก็รอมาตะกัวไอ้นี่เนาะ วัดคีย์กัน มีอยู่2-3ตัวนะครับรอยวัดทั้งหมดนะครับ ตัวใหญ่ วัด เห็นไหมครับไฟส่องไหม
เริ่มจะมืดแล้ว
ตัว NP ต้องวัด 10K นะครับวัดลีกนะครับ BC อะไรปินเขามีบอกอยู่นะครับ โอเค 901 ไม่รั่วนะครับ Q 901 Q 905 B C รั่วไหมนี่จะขึ้นวงจรหมดนะ รอยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็น NPN นะ ไม่รั่วนะครับ905ไม่รั่ว วัด 10K ไม่รั่ว โอเค9 Q 905 901ไม่รั่วนะครับ รั่ว902นะครับ คุมกระแสแรงดันขาเบสไม่ได้ ขาเบสเล็กเอานะครับ เลยช็อตเลยรั่วไป น่าจะเป็นอาการติดๆดับๆอยู่ด้วยแหละ โอเค GR มัน จะลืมนะครับ อันเตอร์ BD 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 น่าจะเป็น N N NPN นะครับจากคาเบสบอกอยู่ไหน
เน้นนะ
BCE ตัวขยายทันเตอร์ขยายแล้วมั้ง คุมไฟน้อยๆเอง5 โวลต์ เดี๋ยวหาอะไรกัน ให้หนูเตรียมไฟเลย โอเคครับ ตอนนี้ช่างแมวก็เตรียมอะไรมาเป็นเบอร์ BD 139นะครับ กับตัวนี้เป็น BD 329น่าจะเป็นไอชนิด NPN นะครับ ตัวนี้กินไฟบวกนั่นเองนะครับ ขาเบสอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยววัดลีกกัน ขา E นี่นะ E วัด 10K นะครับ ขา E ขึ้นนะครับ B C E นะครับ เนี่ยเล็งกัน B อ๋อต้องกลับท่านี้ มีพอดีนะครับ มีพอดี ใส่ขาให้ถูก B C E โอเค หันหลัง ใส่ยากนิดนึงนะครับ มันจะแคบ ขาดันสั้นอีกอ่ะ แต่ยังเล็งรูให้ตรงกัน โอเค ใส่ยาก ใส่ยากมันติด R นะรุ่นนี้ นี่ R
อยู่ไหนคอมเลยเหรอ
สูง
อ๋อมันอยู่ใกล้
ต้องใช้ ใกล้กับซิงค์นะใช้ครีมปากจิ้งจกนะครับ เสียบทานเตอร์เข้าไปนะฮะ
หายก็มองไม่เห็น
เสียบเขาละเสียบเขาละ อันขาหน่อยนะฮะ โอเค จะยุ่งยากนิดนึงนะครับนะ นอกสถานที่นะครับ เห็นเท้าช่างแมวหน่อยอาจจะไม่สุภาพนะครับโทษที กำลังเทสอยู่ครับ วัดกี่นะ เดี๋ยววัดแรงไฟดูอีกทีนะครับ จอนต้องสมเดานะครับ การนี้ต้องไล่จากลายปิ้นอย่างเดียวนะครับ โอเค ไฟช่างแมวก็เตรียม เตอร์ดิจิตอลนะครับวัดแรงดันไฟ เพื่อเห็นได้ชัดนะครับ ในการที่จะดู ตั้ง 20 โวลต์แล้วกันนะครับ โอเค จับกาวจาก C 300 นะครับ หรือขา E ก็ได้นะครับขา E วัดขา E กับขาเบส เสียบปลั๊กนะครับ ปั๊บ นะ ไฟมาแล้วครับ 2.35 โวลต์นะครับตอนนี้ไฟขาเบส นี่นะครับ เมื่อกี้มัน 0.3 เนาะ
อืม
ทันเตอร์ทำงานไม่ได้นะครับ
มานิดเดียวเอง
เล็กเอาโอเคไฟอันนี้ใช้น้อยนะครับ ทันเตอร์ ไม่เกิน12 โวลต์ก็ใช้ได้แล้ว โอเคนี้เราถอดปลั๊กนะครับ ตอนนี้เช็คไฟ300เราวงจรทำงานแล้วนะครับตัวนี้ ดูซิไฟ300มันต้อง discharge นะครับ ชาร์จไหมเอ่ย ยังไม่ใส่เล็กเอามันอาจจะไม่ discharge นะครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับไม่ลงนะครับ ลงแค่ทีละนิดทีละนิดนะครับ ทีละโวลต์นี่อะไรฮะไม่ทันใจครับ ไฟ discharge ดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวค่อยล้าง pin นะครับ ใส่ของแท้แล้วครับเนี่ย โอ้จะรู้กัน โอเค ใส่เล็กเอาฮะภาคจากไฟเข้าไปนะครับ NO 4959นะครับ ตำแหน่ง Q 903นะครับ
อันนู้นของที่ตะเล็กให้เหรอ แล้วอันนี้ที่เหรอ อะไรอะลูก นี่ไงดูตะกิ่งดิ ดูตะกิ่งดินี่ตะกิ่งอยู่นี่
โอเค
ใครวะ
เอาละคราวนี้ก็บักกีแล้วครับ
ติดมือไม่ได้เลย
โอ้หรือจ่า
ไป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  เออไม่เคยอุ้ม
กีเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็ กี้ขาก้าวไป แบบ
มั่นใจแล้ว
ยางแล้วครับ มาเทสอีกทีแล้วครับ
นะบางทีขาก้าวก็
ยังไม่ใส่ฮอเอา มั่นใจยังใส่ นี่ อันนี้วัดไฟ B บวกนะครับตรง C เนี่ยจ่ายได้ยังไฟ100นะครับ พอเมื่อกี้ดูแล้วแรงไฟน่าจะทำงานนะออนได้แล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าสภาจะจ่ายหรือเปล่า ตูมตามแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กครับ
เอาละตูมตามมาให้ผมถ่ายตรงนี้ ติดแล้ว
ไฟจ่ายแล้ว95โวลต์นะครับ นะไอ้โน่
เห็นแล้ว ไม่ได้ถ่ายมิเตอร์
เห็นยัง ถ่ายมิเตอร์ดิครับ
ถ่ายแล้ว
โอเคนะครับ ไฟ100จ่ายนะครับ รุ่นนี้95โวลต์นะ เดี๋ยวนะวัดดูพัน เดี๋ยวนะ ไฟ standby ไม่ขึ้น จ่าย95โวลต์เองรุ่นนี้ ไฟจ่ายแล้ว เดี๋ยว วัดไฟพันขาเบสกันนะครับ ต้องกดออนหน้าเครื่องไหมหรือไง
ติดข้าง
ประจำ วัด AC out ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคอมหลอดไฟอีกที ขา E กับขาเบสนะครับ เป็นพันเป็นลบนี่หว่า เป็นพันนิดๆนะแป๊บนึง จะกราวตรงนี้ กราวมันแยกกันนะ ถอดปลั๊กกัน ปลั๊กเสียบทีเดียวนะฮะ สตาร์ทแรกๆเลย เป็นลบไหม ตีกลับมาตรงนี้ ต้องใส่หอไปมั้ง ขา C กันนะครับ อ้าว อ๋อ standby มั้ง50 โวลต์นะครับ เมื่อกี้95เนี่ยเราวัดใช่ป่ะ อ๋อ นี่ standby แล้วใช่ไหม นี่ฮะ สีแดงนะ LED standby ว่าแล้วเชียว เห็นไหม
นะนะนะปิดไฟเลย
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
standby อยู่นะครับ
นี่หมดมากดเลย
ก็กดหน้าเครื่องก็ได้หรือกดรีโมทก็ได้นะครับเนี่ย ไฟมาท่านไฟมา
ไปเลย
ส่องนี่ เดี๋ยวใช่ไหมตั้ง AC out ก่อน ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ
มันถ่ายแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันเนี่ย
นั่นแหละจะได้ปวดหัวดี วัดที่ขาเบสนะครับกดรีโมท on นะครับ รีโมทน่าใช้ได้ยังมั้ง
อ๋อมือสองไม้
กับหัวกับหางอีกอ่ะ รับไหมเนี่ย รีโมทของมันไหมเนี่ย
ยี่ห้ออะไร HITACHI เหรอ
ไฟไม่ดับเลย
ตำรวจกลับหัวหรือเปล่า
ถูกแล้วทางนี้
รู้สึกว่าถ่านจะเน่านะดูนะ
ฐานเจ๊งว่ะ
ดูน้ำมันเมือกออกมาเลยนะ
เลยกดหน้าเครื่องก็ได้นะครับ นี่กดหน้าเครื่องโอเคช่างโน้นี่
ไง
พันมีนะครับ ACL
ก็ไม่ได้ใช้นานถ่าน
ท่านไม่ชัดไม่ชัดนะ ACL นะครับกดหน้ารีโมทกดไม่ได้ครับเมื่อกี้
น้ำเต็มเลย
โอเค รีโมทเจ๊งรีโมทเจ๊ง โอเคทำงานแล้วนะครับใกล้ละใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยววัดไฟก่อนค้างหรือเปล่านะครับ DC 300 โวลต์ทำงานแล้วเมื่อกี้กด on ได้นะครับ โอเคครับเนี่ย ไฟไม่มีแล้วนะครับไม่ค้างแล้วนะครับ โอเคเพื่อความชัวร์โอเค ไฟ300ไม่ค้างแล้วนะครับ ครีมตัดสีเหลือง ตัดครีมตัด พอมีเศษผ้าแห้งไหมพี่ขอหน่อย เดี๋ยวจะล้างปิ้นแล้วครับ
พี่ก็เตรียมพร้อมให้ละ
โอเค
รู้ว่าช่างแมวจะเอา
ตัดขาแล้วครับคราวนี้
เร็วปะ
โอเค ขาที่ยาวๆนะครับ แปรงกับทินเนอร์เรา
เอาเองมือไม่ว่าง
หนูนิ่งๆไว้เดี๋ยวเขาบอกกล้องสั่นอีก
มันเรียกถ่ายมืดเดี๋ยวตรงเนี้ย
อ้าว stop ท่าน16 นาทีแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้มองเลย
พอแล้วตอนต่อไปครับ